สบายดีทุกคนยินดีต้อนทับทุกคนเขาสูส่ขออ์น้องอูล้องซานเนาะตอนนี้ทุกคนหู้บ่องอูอย่ใสมึงู้นอ่ะกันทาผมบอกตอนนี้น้องอูย่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งศาสตร์ลาวก็คือเป็นคณะที่ตัวย,ย่อยเฮียนซึ่งกับบริ้ไก่จักเงินตัวย,ย่อยเนาะเพราะว่าก้อนซีฮูมือนี้มือวานนี้พากันไปคลินิกแม่ก็เลยเห็นว่าโอ้เพิ่งมีงานจัดวางแสดงสินค้าอยู่คณะตัวย,ย่อยเนาะคอยเห็นอยู่ในกลุ่ม คอยเห็นขี่รถมาคอยคอยเห็นอยู่ในกลุ่มข่อยกระบอกจะอยู่นี่อันนี้เป็นคณะคณะสถาปัตย์ แต่ว่าคณะที่อู้เห็นทันจะยางข้ามฝากไปพูดคือคณะเฐศาร์เดี๋ยวบูมีไผ่ฮูจะเข่าล้วก็จาจบมาโดนเหว่ยงละเดี๋ยวมือนี้สิพาทุกคนไปเบื้องบรรยากาศการวางแสดงสินค้าของนักศึกษาลาวเนาะซึ่งมันบมีแต่คณะสถาปัตย์ได้ที่มา,ท,มาที่มาแบบว่าเที่ยวงานนะมันซีมีตามที่น้องอู้เห็นนี่อันนี้คือสถาบันธนาคารอีกนี่ที่มานี่เนาะแล้วก็ซีมีจากนักเรียนมัธยมหรือว่าจากคณะอื่นๆที่มาเชี่ยวงานเนาะทุกคนเนาะ เชิงตอนสมัยน้องอูฮียนก็มีแล้วทุกคนน้องอูก,ก็ได้ขายเครื่องแบบนี้แหละเด่ตัวย่อยบอกว่าไปวางไปงานวางแสดงสินค้าอยู่คณะอูโบเห็นอูอ่ะสัสแต่ว,ว่าอูนี่เป็นขายตัวขายเต็มยงแต่ว,ว่ามือกี้่พาทุกคนไปดื่มบรรยากาศเนาะเบื้องนักศึกษาเรานักศึกษาเราเขาจ้าก็ที่แต่งตใส่ผ้าสินอันนี้เป็นปีแรกละกายการเฮ็ดงานครั้งแรกของคณะสถาปัตย์เนาะแท้เพราะว่าบุเคยมีตลาดนัดหรอเขาเจ้าเฮ็ดอ่ะนะอันนี้เป็น ขาเจ้าหากก็ได้โครงการมาสุดกรอนนี่เป็นโครงการออกแบบจัดสรรน,นะพื้นที่เฮดสวนเมียงอเนี่ยนะสวนสาธารณะเนะขาเจ้าเลยมีพื้นที่ม,มาเฮดแบบนี้อันนี้เป็นาการมาตึกสถาปัตย์ครั้งแรกของ U ho, อูเพราะว่เคยมาจากเทือกอตอนเทียอนยุ่ฮั่นก็คือ,อยุ่แต่ในสัในอ่าคณะตัวเองแต่๋เคยออกไปคณะอื่นสินะคนบอกว่ายุ่ประเทศไทยข้าเจ้าสังเกตค่ะนักนักศึกษาแต่ละคณะอี่ยงไรแต่ว่ายุ่ลาวนี้ จะสังเกตจากเนคไทกับกาเสือ้อแต่ว่ากาเสื้อนี่ก็ค่อนข้างเบิ้งบุคคลออกเ่อเพราะมันคล้ายๆกันแต่ว่าจะเบื้องออก,กคือเนคไทเนคไทแต่ละสีก็คือถ้าเป็นสีตับหมูสีกล่ำๆนิดน,นึงจะเป็นคณะเรษฐศาสตร์แต่ถ้าเป็นคณะสถาปัตจะเป็นสีส้มเห็นไแมนี่เบิง้งและค่ะน,นักศึกษาคณะสถาปัตมีคนประมาณแบบว่าเบิ้งแลวออกเลยว่าเป็นนักศึกษาจากคณะสถาปัตเพราะว่าเขาจะสีสีอย่างก็ S <S <S สะพายบางังอ,อันนี้ก็เต็นท์สีขาวก็จะเป็นแบบจุดวางแสดงสินค้าจุดขายเครื่องกัืก็ที่มีนักศึกษาเขาเที่ยวไปเที่ยวมาเมือ่อว,วานนี้หาก็เป็นวันคริสต์มาสก็เลยยังมีต้นคริสต์มาสอยู่จุดท่ายหูอ๋อี่จุดท่ายหูวางแสดงสินค้าโอ้โหเขาอ,อยากได้อันนี้ตัวนี่มีสินค้าอย่างเด มีตั้งหูนี่งามเว้ยถุงกีบสต๊าฟนี่อันนี้กรแปดผันกีบโอ้มีสินค้าหลากหลายอันนี้แม่อย่างเจ้าขนมเชือกขาไปต้อนเชือกขาไปต้อนันะปลาลน ช็อกโกแลตมีขนมอ๋ออันนี้เป็นเขาอเอา่ยยังไงบอกบูธบูธจากอาจารย์รหรือว่าบูธจากนักเรียนของนักเรียนอ๋อมีอันนี้เป็นสายแขนเนาะขึ้น,นห้อยเองขึ้นหอยเองแฮนด์เมดเนาะสินค้าแฮนด์เมดมีหลายอย่างทุกคนบรรยากาศเบิ่งอันนี้นี่เขาจะทำเฟรมหุ้มของ ใส่ะเก็ดมือเลยคือโอ้แม่บอกมีดูดวงมีดูดวงอีอย่างกา็ดูดวงตามศรัทธากับอีย่างก็อันนี้กับห่วงห่วงโฮสิวะ oh. ห่วงโฮโปรโมชั่นพิเศษในงานเทศกาล <c oughs> ไม่อยา <c oughs> <ว>่างห่วงโฮเต็มหุ้มเริ่มต้นที่สาววันกีบอีกเลยอันนี้ว่าเจ้าขนเบิ้งดวงอ๋อ <c oughs> oh. อ๋อเบิง้งงพายยิบสีอ๋อมีคิวอีกวันนี้นะไปบอกเบิ้งบอกนะ้คิวเต็มแน่นี่หะคิวยาวได้หีูลาสุสนาสถาปัตย์มีการทำเบ,บิ้งดวง <c oughs> <c oughs> ค่อยหาก,กับผู้วันาสถาปัตย์มีการท้เบ,บิ้งดวง <c oughs> อันนี้เป็นอีกสินค้านึงของสาขาสถาปัตย์เด้ออ๋อมีต้นกระบอกเพชรอีกนี่อ๋อสเก็ตมือ อัากแต้มเหรออยากเราแต้มบ่เอาหน้าเจ้าตอนเอาหน้าเจ้าตอนนี้เลยให้ไปเลยนะไปม่ชอบยังกินไปหิวข้าวหิวข้าวบ่แต่ว่าค่อยสนใจอันค่อยสนใจอันตัวนี้เลยค่อยสนใจเบื้องดวงนี่เลยเพามีคิวอีกแล้วมีคิวอีกแล้วเล็กหน่อยก่อนเนาะ คณะสถาปันเทามาถึงคันนี้อ่ะค่อยถ่ายหน้าค่อยได้ว่าเป็นอย่างดอกบวมอยู่นี่นี่สาวลาวมีแตูุ่งกางามเด้อสาวนักศึกษาลาวกินอย่างเตยย่อยเซ็หนาเซ็ตไม่ต่ำมองพุงเจ้ากินหมดเลยแต่มันก็คือขึ้นนี่เลยล่ะคื้นดีคิดฮอดตอนเฮียนเลย กินนวฮะ <mit it. S 1> ไปไปห้านั่ค่อยค่อยกำลังเลงผู้สาวงามอยู่กำลังเลงแบบว่าผู้สาวจากเสียงเพลงน่าจะมีปัญหาอย่างแล้เนาะตอนสมัยอู้เฮียนยู่เซราซ่านี่ขายเครื่องนี่อู้ขายอ่นขายเป็นพวกอันน้ำพุทนาลอยเท่าไหร่เนาะฮะกินซิทปะกินซีฟิทบะกินซีฟิทปะปิงปังกินก็กิน ค่อยค่อยคิดเห็นตอนสมัยค่อยเฮียนแล้วค่อยเอิญนั่งคุณเอิญจนเจ้ของโบกาซื้อค่อยเข้าใจฟิวแล้วค่อยเข้าใจฟิวแล้วเอากินมาบีบีคิวมัอันนี้ชิ้นค่ะมันอันนี้ชิไม่ชิ้นบาจะกินอันนี้เจ้าจะเอาอันนี้ไปเอาอันนี้ซะอันนี้เอาบีบีคิวไม่หนึ่งอันนี้นักศึกษาจากภาคไหนนี่เจ้า ออกแบบอ๋อนี่งอ่าบุยให้หูจ้าเขาแล้วต้อยสบายใจให้ตอนได้เต็มที่จบไปดนละเอาเอไงทาซอดให้ทาอะไรก็ได้บุมักซอสอะไรไม่ได้ไมด ไม่เดียวจับลับไดได้ได้ได้นี่เจับกันเลยจำจำที่สู้กันเลยเอาเดี๋ยวที่สู้ให้ได้โอเคเออบายบายมีแต่ผู้งามๆเหมอนเนาะเอาออกเอาออกให้ได้พี่หนิว่ามือชื่นเหรอเจ้าบอกว่าให้คนรออเลยชื่อขาว่เห็นหน้าจะาำไมใหคนรออะไรจิงดิเจ้าอ่อนนะ เมื่อวานนี่ขาเจ้าอ่ะนะเซตขาเจ้าเอาลงกลุ่มอยู่ขาเจ้าเอาลงกลุ่มขาเจ้าบอกว่ามืดไปหลายจำเหนกับคำว่าไอ้คนรอคำว่าเซ็ตปี๋ตอนเฮียนเป็นตอนนี้แหละซิ่นยืนยืนกันตอนนี่แล้วก็เอิญเอิญเอินจนบางคนบุกกาซื้อเดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วเป็นอย่างเขาบุกกาซื้อเครื่องเพราะมีความรู้สึกเดียวกันเอินจนบุกกาซื้อเนาะ มาเลยมีก้างขนมห้อีกได้เวนธรรมดาเล้โหนี่แต่ถ้าเป็นตอนเฮียนนี่บอกเลยว่าวไก่มาย่งเลาแบบนี้น่ะม้วนสุดๆแมตอนนี้มีมีอ่มีอดสีนะ A นะ อันนี้โมเดลอ่ะนี่โอ้โมเดลอันนึงนี่โ,โ,นนนโบเมนมืดธรรม,มดาดินี่หลายล้านเลยนี่คอนเฮ็ดแบบนี้นะข้าศ้กป่ะอืข้าศิลล้านบ่ขอยเพชรโมเดลตอนนั้นเฮ็ดอันนั้นจะซื้อเลยยังว่าสามสิบสี่สิบล้านปนเฮ้ยโหแต่ว่าโบแมะใบไวเฮ็ดให้มันใหญ่เห็นนะเอ้าโอ้ขอโกินก่อนกินน้ำอันนี้บ่ฮะอยากกินอยู่เด้อขอโมโมที่กินได้บ่นี่ เจอบ่ปากหูโลสัดละวหูโลสัดละมีเหง้าไปค่อยวันหน้าจะเสาบวมเลยยังบวมอีกนี่ก็มันบวมน้อยลงหลายลงหลาย,ยต้องได้ตืมน้ำม่าปากเขาบ่มีนลายเลยนี่มีนักศึกษาจากเอไลน์นี่สิ้นสีเขียวๆที่เขาเห็นทางหน้าเนี่ยคือเป็นนักศึกษาจากธนาคารสาถาบันธนาคาร

ลาราสุดมีมีเมนูไหมกระเตลแห้งกินรบกินกระเตกินกระเตวะนาเซียบุเดนเกินบอกองบอกัึยงเอาหนึ่งเนาะเอา เอากะแตวแห้งไงใครต้องเลินกะเตลนะพอดีเต๋เต๋อันนี้จากภาคเลยนะเจ้าอันนี้จากภาตลาดประเกมซาอ๋อพี่จะกัออย่างตัวพี่จะอนย่างตัวอย่งนี้นอจเอาแบบนีนะเอาแบบนีวะค่อยบุมความฮู้แล้วนี่เดจเจ้าอธิบายค่อยเด้เดจกัเอาแบบนีนะอ่อไป มีพักผลิตก็พักเซลพักผลิตอยู่ทางหลังโอ้ยานนี่ยานลิรสิาซินนี่คนกันมากยุคกระแตวนี่แต่กันมิงก็แต๋อนะนี่ค่อยแห้งมากกระแตวแห้งนี่มีเกี๊ยวกวยนะกินหมกเกี๊ยวกวยมีเกี๊ยวกวยบ่เนาะได้แล้วะเยอะได้ยังอีก Ừ. không nhé, còn khơi ao bược, 10.000, không ao bược thôi, bẹt luôn. Wow. ได้ลรากินได้เต็มที่อร่อยได้ไปเด้อได้ป่บเนาะพาไปนั่งยืดแถวในคณะได้บ่ไปเดี๋ยวให้ตัวย่อยเดี๋ยวกินอีกก่อนเดี๋ยวให้ตัวย่อยพาไปนั่งในคณะเบื้องว่าสิเป็นอะไรเขาซื้ออย่างกรานก่อนซื้ออย่างอีกหน่อยนึ่งก่อนเนาะกินได้แล้วกินได้แล้วเดบอไปตอนนี้เฮามาฮอดตัวนี้ตึกเด๋ยตัวยเขาเอินตึกอย่างอะไรนี่ ที่บอกว่าตึกอย่างไรมันจะเป็นตึกเฮียนบนทะเลาะเอาแล้วตอนตอนเฮียนก็ได้เียนว่าตึกนี้เฮียนเมื่อเฮียนเมืึกตึกที่จริงนะคณะสถาปัตย์นี่มันยังบบรันเลี่วกว่าเลยแม่นป่ะตอนเฮียนมันเป็นอส่วนใหญ่ห้องเฮียนมันจะแก่ฟังนี้เมื่แม่นบ่ะทางการที่เป็นโซนของอาจารย์อ๋อโซนของมันแต่ว่าที่นี่ของรวมมีเจ๋งนะเน่ได้เคยเห็นโต๊ะนั่งเราเข้าไปไปโอ้ยมันนี่หลายยุคดำตัวนาอยู่พุ่งกับนี้ห้องสุดใหม่โอ้เป็นห้องนี้มันมาใหม่ด้วยนี่แม่นบ่ะกีนโบแต่กินต่อไปเฮียนโบมีอ้าวบ่มีแล้วเป็นห้องโล่งว่ะ ตอนทัาไปประกาศทาไปใส่อ๋อแต่ใคได้มุกยนนีอ๋อมองนี่วะอือจะสักใมุกอีนึงมองนี่ก็เขียนเมื่อไหรมองมองนี่อ๋อแม่ละมมันแบมเเม่อม่มันซิคือกันเวลาเหียนเขาจะบิยุมองเกามันีบิยมงเกาแต่ว่าสั้นหนึ่งนี่ีเป็นสั้นทีสำหรับเต็มแบบเต็มหนงเลีที่ั่สั้นนึงนี้ เพราะว่าส <ừ> ักหนึ่งมันมักจะมีโต๊ะเอียงโต๊ะเอียงอยู่โต๊ะนั่นดิพอเห็นอยู่อันโต๊ะเจ้าวัดนะฮะดินี่มันเป็นโต๊ะนันอ๋อเป็นโต๊ะแก้วสำหรับเอาเจี่ยวมาเอาเจียวมาห้องมาแต้มมือกินเว่ากินยืนในห้องก็ได้ห้องเป็นนั่งกินยืนนั่นอนห้องเลย กิลมีบ่ไปซัมวะเดมย้อนอดีตซวงทีแบบว่าเดมเฮียนยุคหนานิเว้ศถามบุกิทฮอตบอกอึคือเดมยอนอดีตมาซื้อบุคิทฮอตการเฮียนเลยมันเฮียนยากกว่าแล้วเพราว่าเจ้าบุคิทฮอตมันเลยโอ้กระเติบหนึ่งก็คือคอยว่าเลยเฮ็ดบบจบกี่เฮ็ดคนเดียวมันหลายนาทีเฮ็ดโมเดลกับโบเป็นยังไงนะเฮ็ดโมเดลคล้ายๆคือคอยเห็นเจ้าเบิร์กนะ ทาง Head m o เ u l e Head b o เป็นเวิร์ดเป็น PowerPoint แถมจัดเป็นบอร์ดนี่เห็นบอกติดอยู่ห้องใครนะจัดเป็นบอร์ดแล้วจัเป็น PDF อีกบอกไล่ๆแล้วก็นนับตั้งแต่การออกแบบอีกก็ได้เข้า AutoCAD Lumian SketchUp อย่างประมาณนี้มันเข้าหลายโปรแกรมแล้วกับวยสีได้เป็นบทจบเป็นธรรมดาอะไรเนี่ยเจ้าบูมักถามว่าเจ้าบูมันรับบูมัก อู้อะโบกา้ากลับไปข้าหน้าตัวเองทุกคนคิดตัวเองเฮียนอนะโบกา้ากลับไป,ปอะไยย่างก็ยยาถามไม่เรียกส่็จเร็วคือกันฮะาละคืค่อคือคำถามแบบคือคำถามแบบเข้าใจบอกคือคนยุ่รานะ่ะอาชีพการฮิตยูทูบเนี่ยมันเป็นอาชีพที่แบบว่าคนยังโกเข้าใจขนาดคนยังอกเข้าใจไลยเป็นวงกลวงเลย,เลยแหละแล้วทีนี้เวลาเราไปเจื้อไผ่ละเขาซีบ,บอกควาเฮ็ดอาชีพยู YouTube ทูบสิน่ะ คนก็จะถามคำถามไล่คำถามมาอเ,เอาเฮ็ดอะได้ได้เงินเป็นอย่างือเฮ็ดเป็นอาชีพได้ไล่อันยอดวิวซั่มนี้มาได้เงินเท่าไรเหรียญอันเดอร์เซียน่ะมันจะได้ถามมันจะได้ตอบคำถามนี้จนแบบบัสาวแบบเครือจะเข้าใจบัตุยคือที่เราไปเจอหานะ่ะผมาจ้ะบึงก๋าเตี๋วดีกว่า <laughs> ก๋าเตี๋ยวได้ก๋าเตี๋ยวกร่ยเตี๋ยวเด้อ <laughs> แต่จะบึงหนาหมอขายนิ่มนะฮะอยู <laughs> ่ดีก๋าเตี๋ยวแห้งทุกคน ก๋วยเตี๋ยวแห้งภาษาลาวเฮ็ดว่าก๋ะเตีว๋วก๋ะเตี๋ยวเจ้าพนดูจับแฮุให้คนหนะึเสียบแบบเสียบมองดึกวางะนะนาะแล้วบ้านี้คือว่าอะไรละ่กระก็เฮ็ดเลยเฮ็ดให้เป็นสาเหตุนหนึ่งที่แบบว่าเออมัายากอันกลับไปห่งเฮียนเก่ามันหนาแซ่บอยู่เลยเออเจ้าพนุอยากโซปป่กล้องเวยนี่จะโซ่ให้เบิ่งก๋ะเตี๋ยวแห้งก๋ะเตี๋ยวแหง้งโอ้ยเข่าใกลเลยไหม น,นาเซียไปยด้ทุกคนทุกคนอ่านอู้กับตัวยขนาะดเดี๋ยวนี้พยายามพักษาต้วให้ดีแล้วกันเมือม่อวานเมื่อนี่เป็นมื้อที่ค่อยกินได้หลายที่สุดแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่แบบว่าเจ้าดีขึ้นแหงเลยเมืม่อวานนี้ค่อยยังคิดอยู่ป่าเจ้าคือซีบรอดแถว่ะเมื่อวานนี้เป็นตัตายอีกกินแพรกินมันเดอ้อนูกินแครกอรกินมันขอกระปุกป้อนได้หรอครับ เด็กเขาอ๋อเด็เขาบอกว่าคนที่เป็นคางอุมอ้มเคยเป็นคางอุ้มแล้วสวายดีสบยดีเอามาดังนี่เอาไหมฮ่ปาปุ๊บสามไมารีบกไก่ๆงังไม่เห็นห <laughs> าอมามามาไม่รีบกไก่ยังไม่เห็นไอ ที่จริงอู้กับด้วยนะ่ะเป็นย,ยูทูบมาหลายปีกันจริงแต่ว่าบางที่เรเจอคุณอู้เจ้ายังอายอยู่เนี่ยอายอากันเป็นยูทูบเนี่ยคือขมวะขม,มี่แบบแบบเจ้าขมเจ้าเจ้าเจ้าว่ขมอ่ะบุง้งซิกขมเลยเป็ดดำลีนเจ้าตี้ขมรู้สนะึกว่าน้ำมันนะกวนน้ำตาลมันขมโบเซียม เป็นไงกระเตวแซบบ่แซบอยู่กระเตวกระเตวกระเตวเมื่อกี้พอดีอันมู่ตุ้ยมามามา,มามามาทักทายพอดีว่างานปีแรกอ่ะบอกในสถานในขณะนี้แมนเพราะว่าเขาเจ้าหักกอเฮ็ดน,นะพื้นที่จัดงานเธอเดียวเลยหักกอ,อ,อ,อเฮ็ดลืมลืมยังพววูท่นเลี้เวื่อสถานที่เองก็ได้แต่เขาเจ้าจัดงานก่อนเพราะว่าอันก็เลยทุกคนก็เลยตื่นเต้นเนาะแมนที่จริงเป็นส่วนสาธารณะไม่หรอแมน ส,ส่วนสถานะของคณะสถาปัตย์เซี่ยวบอกสถานะอู้มีเฮียงใกล้ๆคือตัวเละฮวงเฮียงก็อยู่ใกล้ๆสิจ้ะอู้เที่ยวเมื่อนอนสวยทุกมืออ้อ <ot> <Likewise> เป็นยังต้องเที่ยวไปนอนวมามมเราเฮียงปุ๊บในประเทศเลยนะเมื่อเก็นอนเมื่อก็เอนไ,ไปกินข้าวแล้วเนะี่ยนอนคอยล่างงงงตงปัง๊บตัง้งตัง้ตงล่าลุกขึ้นมาแล้วก็ไปโรงเฮียนต่อคอยล่าสวยมาเราไปกินข้าว ออกกับมูไปกินข้าวไปกินข้าวอยู่อยู่นอกขี่รถไปกินท่านั้นท่านี่ท่านั้นท่านี่บ่ซ้ำเก่าจะเคลื่อนนะอู้นี่บ่มีทางจะไปกินข้าวซาลาหมูนะเ <c oughs> พราะว่าอู้เสียดายเวลานอนแค่ดีหลายอูอยู่หอสีเกียเนาะมันใ,นใกล้ๆก่อนเนาะเลิกปุก๊บฟ้าเมื่อหอไปนอนก่อนหนึ่งเดี๋ยวสามสิบนาทีก็เอานะผมเข้าใจตัวเองเลยกันกระต้างโมงโมงก็ตึ๊งตึง๊งตึง๊งตึ๊งกันรู ออกไปไปแล้วก็ไปใส่แมแล้วก็ไปเลยเสื้อกาเบ,บรีดเอาอเสื้อนอกใส่เอาเพราะว่านุ่งเสื้อนุ่งเสื้อนอนคาคิงอยู่ในบ่อดเลยค่ะไรโบเข้าใจตัวเองคือกันนะคือแบบบบสนใจว่าไปลิ้นไปกินอะไรแบบขอจะได้นอนอย่างเดียวนะตอนเงียนนะอยากนอนเด็กนอนจะเป็นโรคเฮียอะไรกับโบอยากนอนอีหลีหลังจากเลิกแล้วเนาะมันมีนมสองชั่วโมงตอนแรงแต่ว่าชั่วโมงสุดท้ายตอนแรงบริเฮียนแล้วเฮียนทอดแต่สามโมงสว่างเลย สามโมงอะเด้อจิวก่อนเมื่อวานอาจารย์บอขึ้นเด้อแต่มันรับหนูเนาะอาจารย์สิกินก้น <c oughs> กะรับสมมติว่าอาจารย์จ้าไปกินข้าวมาปุ๊บมู่ซะสิไปกิ้นไปหั่นไปนี้ค่อยบอกคอยสมมติมันเหียนอยู่ห้องนี้เนาะค่อยมู่แล้วเหียนอยู่ห้องนี้ค่อยย่าไปห้องนั้นก่อนแลว้วค่อยกะไปเอาเอาเอากระเป๋าวางรถคอยมูกนอนแล้วคอยกะเอาเสื้อแขนยาวที่ค่อยนุ่งไปหั่นปกหัวไว้แล้วคอยกะนอนจนอาจารย์ว่าอูอ้ตื่นตึ้นอาจารย์มาละค่อยกับคอยตื่นแบบนี้ อะไรดีอาจารย์แล้วกันฟังสมาธิแล้วก็เฮียนเป็นเอาหน้านตลอด <c oughs> สมัยค่อยละแม่น่นะนะนัดมูมังมือนะอแต่ก็หลายเทื่อเติอบอยู่นัดโนนัดบักเกอร์อนัดกอปี้พาก,กันเข้ามาแต่เฮือนมากินเขาอยองเฮียนหลังจากกินเข้าแล้วเราก็พากันเล่นเกมกินเข้ายองเฮียนกินเกมแล้วก็บขับบเล่นเกมกับนั่งเล่นโทรศัพท์แหละยูฮันยูห้องสากโทรศัพท์เนี่ยวันนี้ บางที่คอยกะตอนเฮียนคอยกะมันได้ใส่คอมได้คอยกะทำท่าเฮ็ดเวียกเยันท่าเฮียนไปที่ได้รีดเก็บตุ๊บตุ๊บตุบอยู่หลังจากนั้นหลังจากที่แบบเป็นคนขี้นอนเนาะหลังจากนั้นมาก็มาเริ่มขายเครื่องอะไรบอดี้นอนได้แบบนี้พอดีเด้งเฮียนปุ๊บแล่นออกไปเลยสมมติมู่มู่เฮ้ยเฮี้ยนว่านั่งอยู่ในท้ายมู่อะไรห่างประตูมันออกอันเดียวเนี้ยอุสิเลนต่ำเกือบทุกคนเลยก้อนเด็กไปก้อนไปก้อนเดกกอนเดกกอน ฟ้าแล้วไปหารถไปหารถแล้วกะเอาเครื่องนี้ใส่กระเป๋ามาฮะเคียวจักไปแล้วกะโฟหาเขาบอกเออกำลังจะเอาไปส่งเครื่องเลยเออเดินสิสีๆแล้วกะสิไปส่งเครื่องกลับมากันได้กินข้าวกินข้าวเปียกอยู่ฟู้ดคอร์ดกินไก่สีเหลวมู๊กกระทูนัเฮ้ยอาจารย์กำลังจะขึ้นแล้วได้สิน่ะก้าวกินแล้วกฟ้าวมาเฮียส่วนชีวิตตอนนี้นะคะเป็นโซนชีวิตแบบได้ใส่แบบหลายหูแบบอีหลีนะแล้วตอนทีน่ว่านะเจ้าไปห่านแล้วเจ้าซอกรถบบเห็นเจ้าซุ้งึ่งยังไงคันว่าเม่น ซอโซ่รถบัเห็นเหรอเจ้าเรียนมองเงียนเจ้าห้องซึกงังไ้เดเมื่อยเมื่อยเลยยังแม่เลยเนี่ยใจให้กุดงิดบ่กุดงิดใจให้บ่เอ้าซูตื่นนอนสวยอะเนาะตื่นนอนประมาณเจ็ดโมงเนาะตื่นนอนประมาณเจ็ดโมงหงเงียนเข้าแปดโมงเนาะหงเงียนเข้าแปดโมงเนาะตื่นเจ็ดโมงเรือเวลาสั่โมงนึงเนาะวันนี้ห้องก็มีซีเตียงแล้ววันนี้เที่ยวเข้าห้องน้ำเนี่ยวันนี้ผู้นึงอาบน้ำผู้นึงอาบผู้นึงอาบวันนี้คอยอาบอาบแล้วแบบฟฝ้ามา มีผมรีดเครื่องรีดได้รีดได้ไอยนะแล้วก็นุ่งเสื้อแขนยาวทับแล้วกะเบิ้งว่าพิซามีเฮียเด่เดแล้วกัจับจับฟื้นใ่วันนี้มาซองรถเบิ้งแล้วรถออกประันแน่นอนเพราะว่าเขาเที่ยวรถออกอยู่เนาะหัวเขาต้องเปียนบอนแลนแลนจากนั้นไปโหย่งางกเกือบซาวลทีเดอเจ้าของพักซีเกมไปนะคขยาา่าวซานะ่ะ mm hmm. ขนาดแลกก็ยังซิปไปอาทีแลนมาแล้วก็พอดีอาจารย์กับพอดี พอดีอาจรารย์กำลังสัญญาออกมากังซิบกระห้องพอดีอุ้งกับว่าจิา้วรัดเลยสมัยนั้นนะทุกคนเนาะงตัวนี้คันว่าเฮียนมาอเนนอาเฮียนเนาะตอนนั้นนี่ซิมีโต๊ะมีโต๊ะกินข้าวอยู่แถวๆนี้เนาะทุกคนค <c oughs> ันว่าเฮียนอยู่สั้นนึงนี่เขากแค่เอาเข้ามาเอามาแซกะกาง,งม,ามูบางมือคันว่าบ่มีซีนบ่มีเนื้อแหละมันเอาแต่เข้ามาแล้วก็มาซื้อซีนซื้ออย่างยุงเฮียนเนาะประหยัดเงินไปได้หลายเติบเลยอขอเช็ดนั่นนี่ตลอดทางๆที่เฮงินกัอยู่ใกล้ๆไปเน,นา,นาะคันวะค่อยเงินไกลอุบอกแล้วค่ะ เหมือนอู้ย่วยใกล้คือต้ยเนี่นะอู้จะเป็นนอนบ้างพอนยามเขาเอย่าจังสิมาเป็ส่วนโลกอะชีวิตคือชีวิตแต่นอนขนาดเนาะ <c oughs> แล้วตอนเฮียนโอ้ทุกคนในเนี้ยยากเดือขนาดสถาปั์นี้ตอนเฮียนนี่มีประมาณสามสิบเก้าคนหรือว่าสี่สิบแาดนี่แหละหรือสี่สิบสองสี่สิบสามนี่แหละจบแต่เส้าห้าคนเดี๋ยวนั้นออกหรือว่าออกหรือว่าจบปีหน้าออกมีอยู่คนจบปีหน้าออ สำหรับคณะข่อยบุห่องข่อยบุมีเลยได้ละปีเขาว่าต้องมีสองสามคนที่เจ้าปีหน้าเหรอแมนข่อยก็ยังงงดอยู่ทร้มว่าด่าข่อยคิดบอกน่นะมันซีบจบละพอมันแบบมันเปรีเฮ็ดเวียกันนะเซียบกลางคืนดิแต่มันบุคอยมีเวลามาเฮ็ดเวียกคือข่อยว่าอะไรมันเก่งสกิลปากอยู่ในบอดบุมีห้างเลยอยู่ในบอดข่าวจืดแต่มันมันอธิบายบทมันอ่ะป้าทีโดียไรเงามาขนาด มีบม่มีมันก็นจัดจัดมาพ่เส้นก่อนนะโอ้ขาเจ้าแบบเบิง่งบเบืบ่งบทของกันนะพงสวรรค์นี่เราแม่นต้องเล่นนะฟังเสียงพงสวรรค์แล้วก็รับตาไปนำ้ำจ <laughs> ินตนาการเอาลนะ่ะ <laughs> บทพ่เส้นนี่ออกมาดีหลายแต่ว่าหนาเบียกบมีอย่างเลยเหรอเดี๋ยทุกคนมันก็เป็น าการกลับมาฮวงเฮียนแล้วย้อนไหวให้นางกินทอดตอนเฮียนเพราะว่าตอนนี้ค่ะเฮียนจบแบ้วก็เฮ็ดเวียกเนาะเฮ็ดยูดบุ๊มจะบ่แม่น,น,น,นเราบนนักเลยทุกคนเวียยนักเฮ็ดเวียสามร้อยหกสิบห้าวันนั้นคันท้าแบบว่าตั้งเป็นคนที่ตั้งใจเฮ็ดเวียยแทน,นเกลือแบบโบมีมือพักเลยแล้วกับกระโซกดีที่ว่าไปเจอลุงเด่นกับพี่อันเนี่ยละไปเห็นวิธีการเฮ็ดเบี้ยของตัวเนาะนไปเห็นวิธีการเฮ็ดเบี้ยของเพื่อนละเขาก็เลยได้มาปรับไซส์ในการเฮ็ดเบี้ยของเราเสียนะ แต่ว่าตอนนี้ฮั่นอู้กับตุ้ยก็เริ่มที่แบบมาใช้ชีวิตคู่มามีครอบครัวละมันก็แห้งนักไปอีกฉะนั้นแล้วมาฮวงเฮียนเก้าก็เฮดให้คิดฮอดไวตอนสมัยเฮียนละคือแบบว่าแต่ว่าตอนนี้ฮั่นเริ่มเริ่มแบบเริ่มแบบมีความคิดหลายอู้กับตุ้ยตอนนี้เป็นคนที่มีความคิดหลายแห้งคิดนันหละว่าซีเฮดอย่างขายซีเฮดอันเดอร์ขายเพราะมันได้เงินเพิ่มอีกหลายทางเพราะว่าภาระเขาเริ่มหลายขึ้นสิฮัลนะ โมัมนเริ่มลายขึ้นเดี๋ยวนี้ลา,ลายแหง้งเดยบ่แต่มันก็นเป็นการที่แบบว่าอู้กับด้วยกับอายุหากับสาวห้าสักหกปีเนาะมันก็นเป็นการแบบว่าลองคิดลรงาทึกไปซแหละทุกคนมันก็บ่มีสิ่งเดียวที่แบบว่าพิจทึกอะไรมันต้องลองมองคิดลองทึกกับ,บาาทุกคนเป็นกำลังใจให้อู้กับด้วยเนาะกะหลังจากแล้วงานแต่งกับฝากติดตามคลิปกับอู้กับด้วยว่าอู้กับด้วยซีไปในทิศทางใดแต่กะ มีความหวังเลิกๆว่าอยากไปไต้แต่ว่าบางเทืออาจจะไม่ไดเอารถไปเองรถใ่ญ่ไปอาจจะได้ขี่รถจักรไปเพราะว่าน,นึ่งก็คือขี่รถจักรนี่นึ่งก็คือมันประหยัดน้ํามันนึ่งประหยัดน้ํามันเซฟค่าน้ามันได้หลายอ่ะตัวเนาะสองก็คืออ่าชัดเจไหมว่ามันไปได้ไกลแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลารถเป็นอย่างฮันมันลำบากมันหละแมนทีแรกว่าสิบ,บกขี่รถจักรแล้วบกขี่รถจักรสุดท้ายกับโบได้คือเก้าอ่ะ ขี้คือเก่าละซิไปซิไปทางอู้อยากไปเมืองศิรนองทุกคนมันเป็นเมืองที่ออ้น้องอูบอกว่าอ้าน้องอูพี่ที่อยู่หันดูโว่อ้น้องอูบอกว่ามันห่างจากบ้านน้องอูขนาดประมาณสามสิบปีคืนหลังแบบเข้าของกันยังตำม,มือแลกสับขวัวข้ามน้ำกันยังเอาไม้ไผ่ข้ามมันเด้สิฮันนะลองทาดไวยวบ่อำกันว่าทุกคนซิเป็นยังไงแต่ว่า ตอนนี้ฮันให้แล้วงานแต่งก่อนเนาะแล้วกัตอนนี้พาพาทุกคนทุกคนก็บฟังที่ตามคลิปน้องอุ้กับต้วเนาะท้าเบิ้งงานแต่งน้องอู้กับต้วว่าสิเปน็นนอนใดที่มีไผ่มาแด้เนาะหรือว่าไผ่โบดีมากระท้าเบิ้งนํากันเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลราทุกคนไปก่อนถ้าเพยมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อเด้่อย